สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน และนี่ก็คือ Honkai Impact 3rd episode ที่ 2 นับตั้งแต่วิดีโอนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนการนำเสนอนิดหน่อยนะครับ พออ่านเนื้อเรื่องไปสักพักบทพูดในเกมนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่พอสมควรเลย อาจจะพูดในส่วนของคำพูดที่สำคัญของตัวละครด้วย เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นผูกพันไปกับตัวละครของเกม โดยเรื่องราวจะดำเนินหลังจากที่พวกเคียน่าสามารถปกป้องเมืองโซไกเอาไว้ได้ และเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างไปติดตามกันเลยครับ สถานที่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็คือโรงเรียนเซนต์เฟียซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกหน่วยรบวาคิเรีย และเราจะได้พบกับเทเรซาซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ นี่มันเวลาเรียนแล้ว เธอจะไปไหนเนี่ยป้าเทเรซาฉันจะไปเข้าเรียนน่ะ เธอเรียกชื่อฉันเฉยๆไม่ได้นะ แล้วก็หยุดเรียกว่าป้าได้แล้ว เธอต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ใหญ่สิ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจแล้วป้าเทเรซาอาจารย์ใหญ่ หน่วยแพทย์บอกว่าโบเนียนั้นกำลังฟื้นตัวเป็นปกติแล้ว ไปเยี่ยมเธอพรุ่งนี้ และพาเธอกลับมาจากห้องพยาบาล เท่านี้ก็น่าจะมีเวลาพอที่จะให้เธอสอบในวันถัดไป การสอบงี่เง่านั่นน่ะเหรอ ไม่ต้องห่วง ฉันบอกให้ฮิเมโกะติวเข้มให้เธอก่อนสอบแล้วล่ะ ติวเข้มเหรอ เอาจริงเหรอ นี่ฉันมันอัจฉริยะนะ แต่ผลสอบเธอมันตรงกันข้ามเลย ครั้งที่แล้วเธอทำลายสถิติมาตรฐานต่ำสุดของตระกูลคัสลาน่าด้วยซ้ำ เธออาจจะสอบตกอีกถ้าไม่มีใครช่วย จำสัญญาของเราได้ไหม เป็นวาคิเรีย rank A ให้ได้ จะบอกที่อยู่ของพ่อให้ จำได้ค่ะอาจารย์ใหญ่ บทสนทนาเมื่อสักครู่นี้จะทำให้เรารู้ว่าตัวเคียน่าที่มาเป็นวาคิเรียก็เพราะต้องการทราบที่อยู่ของพ่อนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะได้พบกับฮิเมโกะและเขาจะบอกว่าเขาไม่สามารถติวให้เราได้แล้ว เพราะมีธุระ แต่ความจริงแล้วครับฮิเมโกะต้องการจะไปงานปาร์ตี้ต่างหาก ซึ่งทางฮิเมโกะได้เตรียมคนที่จะมาช่วยติวแทนเขาไว้แล้วก็คือฟูหัวนั่นเอง ฟูหัวเป็นวาคิเรียระดับ rank A และเป็นหัวหน้าห้องของชั้นเรียนอีกด้วย หลังจากที่เราพูดคุยได้สักพัก จะมีโมดูลศัตรูทดลองจะปรากฏตัวขึ้น นั่นก็เพราะฟูหัวต้องการจะทดสอบเรานั่นเอง ผลการประเมินปัจจุบันของเคียน่า การโจมตี A ไหวพริบ A ความรู้พื้นฐาน E อะไรกันเนี่ย การประเมินโดยรวม E ต้องขอบคุณความสามารถทางกายภาพของเธอนะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะฝึกให้เธอเอง อย่างเต็มที่เลยล่ะ หลังจากนั้นเราจะได้เข้าเรียนกับฮิเมโกะและในฉากนี้ผมจะขอสรุปใจความสำคัญเลยละกันนะครับซึ่งในฉากนี้นั้นจะมีการเล่าถึงฮงไกครับโดยตัวฮิเมโกะได้บอกว่าฮงไกนั้นเติบโตขึ้นพร้อมกับอารยธรรมและเป็นวงจรแห่งหายนะและเหตุการณ์ฮงไกได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมอร์ลินในปี 1953 ผู้คนได้ค้นพบว่าพลังฮงไกเข้มข้นนั้นจะทำให้เกิดคอเปลี่ยนร่างจากมนุษย์ให้กลายเป็นแฮชเชอร์ที่จะสามารถบิดเบือนกฎแห่งฟิสิกส์ได้แฮชเชอร์แห่งมิติมืดได้ตื่นขึ้นที่ไซบีเรียในปี 2000 และทำให้เกิดเหตุการณ์ฮงไกครั้งที่ 2 และสร้างหายนะระดับโลกตามมานั่นเองครับซึ่งทำให้เราได้รู้เรื่องราวของพลังฮงไกมากขึ้นรวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่าแฮชเชอร์อีกด้วย เป็นอาทิตย์ที่สวยจังเลยนะ สวัสดียามเย็นค่ะท่านเทเลซ่าท่านบิชอปโอโตะได้รับรายงานของท่านในภารกิจเซเรเน่เรียบร้อยแล้วฉันจะไปรับรายละเอียดรายงานของสาขาตะวันออกในวันพรุ่งนี้นะคะลิต้าเองเหรอ ว่าไงลิต้ายินดีต้อนรับนะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะเตรียมเอกสารเอาไว้ให้มีอะไรอย่างอื่นต้องการอีกไหมถอมาถึงนี่คงไม่ได้ต้องการแค่ดูยานรบใช่หรือเปล่าแน่นอนค่ะท่านบิชอปต้องการให้ฉันเข้าร่วมการสอบของวาคิเรียในครั้งนี้ด้วย ดูเหมือนท่านจะคาดหวังอะไรบางอย่างที่น่าสนใจอยู่ด้วย คุณปู่เนี่ยจริงๆเลย และก็ท่านยังน่ารักอยู่เลยนะคะอย่างกับเด็กน้อยเลยค่ะเด็กน้อยเหรอ อะไรกันเนี่ยอย่ามาว่าเทริเทริว่าเด็กนะถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้น่ากลัวชะมัดอยากสั่งสอนด้วยจูดาสักที ซึ่งหลังจากบทสนทนานี้จะเป็นการระบายอารมณ์ของเทเลซ่านะครับผมเลยขอโอกาสในตรงนี้เพื่อพูดถึงอะไรเพิ่มเติมสักนิดนึงจากบทสนทนาเมื่อกี้นี้เราได้รู้จากตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าลิต้าซึ่งเขาได้รับหน้าที่มารับรายละเอียดข้อมูลของภารกิจยานเซเลเน่และอีกทั้งยังมีการพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ชื่อบิชอปโอโตะแต่สองคนนี้รู้สึกไม่น่าไว้ใจเอาซะเลยแต่ในเวลาเดียวกันทางเคียน่าก็ยังฝึกฝนอยู่กับฟูหัวอยู่เช่นเดิมเราจะไปดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเป้าหมายภารกิจถูกทำลายหมดแล้วคะแนนเต็มใช่ไหมล่ะเธอได้0ไม่คิดเลยว่าเธอจะลืมประเภทของศัตรูไปจนหมดเธอแค่ทำลายทุกอย่าง และเธอก็เกือบทำลายอุปกรณ์การฝึกด้วยประเภทน่าเบื่อน่า ถ้ามีอาวุธพร้อม ต้องกังวลเรื่องพวกนี้อีกเหรอเธอยังต้องต่อสู้อะไรนอกเหนือจากปีศาจฮงไกอีกการแพร่เชื้อของฮงไกมันเกิดขึ้นได้หลายแบบหุ่นยนต์ที่ถูกฮงไกเข้าควบคุมจะถูกจัดเป็นประเภทจักรกลฮงไกคืนชีพให้กับศพจนกลายเป็นซอมบี้ พวกนี้จะเป็นประเภทชีวภาพและสุดท้ายปีศาจฮงไกก็คือประเภทพลังจิตไงล่ะ นั่นแปลว่าฉันเป็นประเภทสุดยอดใช่ไหมล่ะผมละชอบในความมั่นใจของเคียน่าซะจริงๆความจริงยังมีบทสนทนามากกว่านี้แต่หลังจากนี้จะเป็นการสอนเกี่ยวกับระบบในเกมผมเลยขออนุญาตข้ามมันไปนะครับและจากนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายของวิดีโอคลิปนี้แล้วซึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นนั้นให้ผู้ชมได้ชมฉากนี้ต่อกันเลยละกันนะครับและสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ